ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีแล้วในช่วงเวลานี้นิกายโบราณของเราได้ค้นพบศิษย์ที่ยอดเยี่ยมจำนวนหนึ่งและเจ้าเป็นหนึ่งในนั้นดังนั้นข้าจะให้เจ้าเข้าสู่ดินแดนอนันต์ซวนยี่กล่าวข้าเจียงวู่เฉิงประหลาดใจ ตามที่ซวนยี่กล่าวศิษย์ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ดินแดนอนันต์จะต้องทะลวงคอขวดและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์แต่เขาอยู่เพียงขอบเขตเทียมฟ้าเท่านั้นท้ายที่สุดแล้วขอบเขตเทียมฟ้านั้นเทียบเท่ากับขอบเขตทลายสวรรค์ของเคล็ดบัญญัติสวรรค์ซึ่งมันเป็นระดับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการบ่มเพาะดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะอยู่ในขอบเขตนี้นานขึ้นไม่ต้องกังวลแม้ว่าเจ้าจะอยู่ในขอบเขตเทียมฟ้าแต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเจ้านั้นดีพออย่างแน่นอนผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั่วไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าส่วนยี่ยิ้มเล็กน้อยและพูดต่อหกปีก่อนเจ้าได้ผ่านชั้นที่สามสิบของเส้นทางก้าวสวรรค์ในตอนนั้นความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเจ้าอยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลางและเกือบจะไปถึงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงหกปีได้ผ่านไป ดังนั้นเจ้าจะต้องมีความก้าวหน้าที่ยอดเยี่ยมแค่เล็กน้อยเจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในช่วงหกปีก่อนเขามุ่งเน้นไปยังการปรับปรุงความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีดาบของเขาที่ภูเขาดาบและไม่ได้ให้ความสนใจกับเต๋าแห่งโลกและเต๋าแห่งการสังหารมากนักอย่างไรก็ตามพรสวรรค์ของเขานั้นค่อนข้างสูงดังนั้นแม้ว่าเขาจะใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการทำความเข้าใจพวกมันแต่ความเข้าใจของเขาที่มีต่อเต๋าทั้งสองยังคงได้รับความก้าวหน้าอย่างมากตอนนี้เขาเข้าใจระดับที่สี่และระดับที่ห้าประเด็นที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจในปัจจุบันของเขาแตกต่างจากเมื่อหกปีก่อนโดยสิ้นเชิงหกปีก่อนเขาต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะไปถึงชั้นที่สามสิบเอ็ดของเส้นทางก้าวสวรรค์แต่เขาก็ยังพ่ายแพ้ให้แก่หุ่นเชิดทั้งสิบอย่างไรก็ตามเมื่อห้าปีก่อนเขาได้ผ่านชั้นที่สามสิบเอ็ดเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับที่สูงขึ้นในตอนนี้พวกเรานิกายโบราณมักจะส่งให้ศิษย์ที่มีระดับขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเข้าสู่ดินแดนอนันต์ดังนั้นเจ้าเพียงแค่ต้องพิสูจน์ว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งเทียบเท่าพวกเขา ข้ามีภารกิจจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้า ภารกิจนี้จะทำให้เจ้าได้พิสูจน์ตัวเอง ส่วนยี่ส่งม้วนเอกสารให้เจียงวู่เฉิง ภารกิจ เจียงวู่เฉิงเปิดมันและมองอย่างรวดเร็ว ทันทีหลังจากนั้นเขาก็มีสีหน้าแปลกๆ ภารกิจระดับโลก ภายในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ภารกิจที่มอบหมายให้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับระดับมนุษย์ระดับโลกและระดับสวรรค์ระดับมนุษย์เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดดังนั้นผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นและกลางของขอบเขตศักดิ์สิทธิ์จึงสามารถทำมันให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามภารกิจระดับโลกนั้นยากมากและมีเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถทำสำเร็จได้สำหรับภารกิจระดับสวรรค์พวกเขาจะมอบหมายให้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดเท่านั้น ส่วนยี่มอบภารกิจระดับโลกให้เขา ซึ่งมันอยู่ในระดับที่ยากเช่นกันเนื้อหาภารกิจสังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ สิบเอ็ด คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับนิกายโบราณ ภารกิจนี้จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบเอ็ด จะถูกสังหารทั้งหมดม้วนภารกิจมีข้อมูลและตำแหน่งของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบเอ็ด ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบเอ็ด คนที่อ่อนแอที่สุดอยู่ที่จุดสูงสุดของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลางนอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงอีกห้าคนและหนึ่งในนั้นคือฮูฮูเขาคือผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะจัดการมันอาจารย์คาดหวังในตัวข้าไว้สูงเขาเลยขอให้ข้าไปทำภารกิจผู้บ่มเพาะขอบเขตเทียมฟ้าข้าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงอีกห้าคนเจียงวู่เฉิงถอนหายใจ ท้ายที่สุดมันมีความแตกต่างระหว่างการโจมตีใครสักคนหรือสังหารพวกเขา ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงพวกเขามักจะมีทักษะลับหนึ่งหรือสองทักษะบางคนมีทักษะลับที่เอาไว้รักษาชีวิตเช่นเดียวกับทักษะลับเลือดมังกร เจียงวู่เฉิงอาจมีความสามารถในการเอาชนะผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงได้ แต่เขาไม่มั่นใจมากนักในการสังหารคนราวกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเจียงวู่เฉิงกำลังคิดอะไร ส่วนยี่พูดมั่นใจเถอะข้าได้เลือกภารกิจนี้ให้เจ้าเอง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบเอ็ดคนล้วนมีทักษะในการต่อสู้เหมือนกันไม่มีใครมีทักษะในการเอาชีวิตรอดมากนัก ด้วยพลังของเจ้าเจ้าสามารถฆ่าพวกมันได้อย่างแน่นอน เป็นเช่นนั้น เจียงวู่เฉิงถาม ตอนนี้ความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นหากพวกเขาไม่มีทักษะลับในการเอาชีวิตรอดที่ยอดเยี่ยม มันก็เป็นไปได้ว่าเขาสามารถฆ่าคนเหล่านั้นได้อย่างแน่นอน นี่คือแผนที่ของดินแดนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของนิกายโบราณของพวกเรา ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบเอ็ดคนอยู่ในดินแดนนี้ เจ้าสามารถศึกษาเส้นทางและเจ้าต้องฆ่าพวกเขาทั้งหมดภายในสองเดือน ส่วนยี่สั่ง ตกลง เจียงวู่เฉิงหยิบแผนที่พยักหน้ามีอีกอย่างหนึ่ง ส่วนยี่มองไปที่เจียงวู่เฉิง ดาบที่เจ้าใช้อยู่ตอนนี้ถูกนำมาจากโลกโบราณใช่ไหม มันแทบจะไปไม่ถึงอาวุธระดับศักดิ์สิทธิ์ มันเหมาะที่สุดสำหรับมือใหม่หรือผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง มันไม่เหมาะกับเจ้านัก เจียงวู่เฉิงตกอยู่ในความงุนงง ดาบที่เขาใช้ ดาบดวงใจสังหารแท้จริงแล้วเขาได้นำมันมาจากโลกโบราณหลังจากได้มันมาจากบรรพบุรุษดาบ อาวุธศักดิ์สิทธิ์เจียงวู่เฉิงถาม เหนือกว่าอาวุธเต๋าคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากใช้อาวุธเต๋า แต่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ไม่กี่ชิ้นในโลกโบราณ ต้องขอบคุณบรรพบุรุษดาบที่เจียงวู่เฉิงมีสิทธิ์ในการได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์เขาต้องใช้ดาบดวงใจสังหารมาถึงจุดนี้แต่เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นเขาก็พบว่ามันไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งได้เต็มที่อีกต่อไป ข้ามีดาบสำหรับเจ้ารับมันไป ส่วนยี่ยื่นมือออกมาซึ่งปรากฏดาบยาวสีม่วงทันทีที่มันปรากฏจิตสังหารที่แข็งแกร่งอย่างมากของดาบก็แพร่กระจายออกไปทันที มันทำให้เจียงวู่เฉิงเข้าใจทันทีว่าดาบยาวสีม่วงก็เป็นดาบแห่งการสังหาร เช่นเดียวกับดาบดวงใจสังหารของเขา แต่พลังของมันแข็งแกร่งกว่ามาก อาจารย์มันคืออะไร เจียงวู่เฉิงจ้องมองไปที่ดาบยาวสีม่วง ใบดาบของมันเบาบางและคมดาบของมันก็เปล่งแสงเย็นเยือก ทำให้มันดูคมอย่างมาก นี่คือดาบจักรพรรดิซึ่งเป็นอาวุธวิเศษระดับอนันต์ ส่วนยี่ยิ้มอย่างสบายสบายขณะที่เขาพูด อาวุธระดับอนันต์ หัวใจของเจียงวู่เฉิงเต้นผิดจังหวะ มีอาวุธเต๋าอาวุธศักดิ์สิทธิ์และอาวุธอนันต์อาวุธเต๋าถูกใช้บ่อยที่สุดโดยผู้บ่มเพาะขอบเขตเทียมฟ้า โดยปกติอาวุธศักดิ์สิทธิ์จะถูกใช้โดยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ ดาบดวงใจสังหารของเจียงวู่เฉิงเป็นเพียงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นมันจึงเหมาะสำหรับมือใหม่และผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงและผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดจะใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดในทางกลับกันอาวุธอนันต์จะถูกใช้โดยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ ดาบเล่มนี้มีพลังที่ผิดปกติด้วยความสามารถของเจ้าในตอนนี้ เจ้าไม่สามารถที่จะควบคุมพลังทั้งหมดของมันได้ แต่ถ้าเจ้าสามารถเข้าถึงมันได้เพียงเล็กน้อย นั่นจะทำให้เจ้ามีความแข็งแกร่งที่เพียงพอ ข้าต้องการให้เจ้ารับตรานี้ไปในการเดินทางที่ยากลำบากเจ้าจะต้องพบกับวิกฤตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากทุกอย่างล้มเหลวเจ้าสามารถทำลายตรานี้และข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้เจ้ารอดชีวิตส่วนยี่ให้สัญญา ขอบคุณมากอาจารย์ เจียงวู่เฉิงพูดอย่างซาบซึ้ง เขารู้อยู่ในใจว่าอาจารย์ของเขาดูแลเขาอย่างจริงใจ แค่นั้นแหละออกเดินทางให้เร็วที่สุดละส่วนยี่โบกมือ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าเล็กน้อยและโค้งคำนับให้ส่วนยี่อย่างเคารพก่อนจะหันหลังกลับไป เจียงวู่เฉิงวางแผนที่จะกลับไปยังภูเขาแห่งการรู้แจ้งก่อน ในการเดินทางกลับเขาได้พบกับศิษย์ของนิกายโบราณมากมาย เจียงวู่เฉิง นั่นคือเจียงวู่เฉิงไม่ได้เห็นเขามานานแล้ว ข้าได้รับแจ้งว่าเขาบ่มเพาะอยู่ที่ภูเขาดาบ วันนี้เขาอยากจะออกไป ศิษย์เหล่านี้รักษาระยะห่างของพวกเขาและมองไปที่เจียงวู่เฉิงจากระยะไกล ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจียงวู่เฉิงยังได้พบกับเจ้าวังทั้งสองคนที่บังเอิญผ่านมาพวกเขาคือเจ้าวังแห่งการทำลายล้างซึ่งเป็นอาจารย์ของเฟิงและเจ้าวังไปอยู่ที่ครั้งหนึ่งเคยตั้งใจจะรับเจียงวู่เฉิงเป็นศิษย์ส่วนตัว พวกเขาเฝ้าดูเจียงวู่เฉิงจากระยะไกล เขาคือเจียงวู่เฉิงเขาอยู่ในภูเขาดาบเพื่อบ่มเพาะและตลอดหกปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งแม้แต่น้อย ข้าสงสัยว่าตอนนี้เขาจะแข็งแกร่งเพียงใด เจ้าวังไปยูกล่าวด้วยความชื่นชมข้าเคยได้ยินมาว่าเจ้าวังซวนยี่เพิ่งไปรับภารกิจจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และเป็นภารกิจระดับโลก ดูเหมือนว่าเจียงวู่เฉิงจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจนี้ เจ้าวังแห่งการทำลายล้างสังเกตเห็นภารกิจระดับโลก พวกเขาไม่ได้สงวนมันไว้สำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงหรือ เจ้าวังไปอยู่มองอย่างงุนงง ไม่ เจ้าวังแห่งการทำลายยิ้มอย่างขมขื่นเล็กน้อย เขาเองก็รับสิทธิ์ส่วนตัวของเขาเฟิงซึ่งเขาก็รู้ว่าเฟิงนั้นอ่อนแอกว่าเจียงวู่เฉิงอย่างมาก ผืม สีหน้าของเจ้าวังไปอยู่แข็งค้าง เป็นอะไรไปไปอยู่ เจ้าวังแห่งการทำลายมองเขาด้วยความสับสน เจ้าวังแห่งการทำลายดูดีๆที่หลังของเจียงวู่เฉิงได้สะพายดาบจักรพรรดิไว้งั้นหรือ เจ้าวังไปอยู่พูด น้ำเสียงของเขาบ่งบอกถึงความตกใจ ดาบจักรพรรดิเจ้าวังแห่งการทำลายถูกทำให้ตกตะลึงเมื่อเห็นเจียงวู่เฉิงถือดาบยาวสีม่วงเมื่อเห็นสิ่งนี้การแสดงออกบนใบหน้าของเจ้าวังแห่งการทำลายก็นิ่งค้าง อาจารย์ที่ดีเจ้าวังซวนยี่มอบดาบจักรพรรดิให้เขาจริงๆเห็นได้ชัดว่าเขาชื่นชอบเจียงวู่เฉิงเป็นอย่างมาก เจ้าวังแห่งการทำลายอธิบาย ดาบจักรพรรดิไม่ได้เป็นเพียงอาวุธอนันต์ที่สำคัญที่สุดคือตราของพระราชวังดาบมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้สืบทอดของพระราชวังดาบดวงตาของเจ้าวังไปอยู่เปล่งประกายไม่นานหลังจากเจียงวู่เฉิงกลับไปที่ภูเขาแห่งการรู้แจ้งเขาก็ใช้เวลาในการจัดเตรียมของบางอย่างเขาพร้อมที่จะออกจากนิกายโบราณเพื่อทำภารกิจระดับโลกให้สำเร็จหน้าหลุมมิติขนาดยักษ์ในนิกายโบราณเจียงวู่เฉิงถือแผนที่ดินแดนที่ได้รับจากซวนยี่และดูมันอย่างรอบคอบดินแดนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของนิกายโบราณนั้นกว้างใหญ่มากและผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบเอ็ดคนที่ข้าต้องสังหารก็กระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนมันเป็นการยากที่จะฆ่าพวกเขาทีละคนที่แรกที่ข้าจะไปคือที่นี่เขาดูเมืองบนแผนที่เมืองตันหยาง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ